สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BeamTidaratS ยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แสดงว่าเพื่อนๆกดโควต้า Working and Holiday กันได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะในการยื่นวีซ่า ยื่นยังไงให้เราได้วีซ่าให้วีซ่าเรา grant นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ห้ามพลาด โอเค เริ่มเลยนะคะ ใครที่กดโควต้าได้แล้วนะคะ มันจะมีให้ขึ้นให้เราปริ้นใบสมัครแล้วก็ใบบันทึกข้อตกลงนะคะ อันนั้นเราก็ปริ้นขึ้นมาเพื่อที่เราจะยื่นเอกสาร ที่จะขอใบตอบรับจากดยนะคะ ตอนแรกก่อนที่เราจะไปยื่นวีซ่าเราต้องยื่นเอกสารขอใบตอบรับจากดยก่อนเพราะเราต้องใช้ใบนั้นในการยื่นวีซ่าอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่งงนะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือบีมพูดเร็วเกินไปทุกคนไปรีฟังใหม่ได้นะคะ เพราะบีมก็รีบมีภารกิจอื่นเหมือนกัน โอเค ตอนนี้บีมจะมาลงรายละเอียดของการยื่นเอกสารขอใบรับรองจากดยก่อนนะคะ อันนี้เราจะต้องยื่นมีมาทุกทุกอย่างมันจะอยู่ในจดหมายของดยเรียบร้อยแล้วนะคะ บิมจะมาสรุปให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือหนึ่งจะต้องมีใบสมัครหนึ่งชุด ก็คือที่เราต้องปริ้นมาหลังจากที่เรากดได้นะคะสองจะเป็นจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของเราแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะสามจะเป็นหนังสือเดินทางของผู้สมัครก็คือว่าพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็สี่จะเป็นหนังสือรับรองการเงินจากธนาคารพาณิชย์ ก็คือที่เราขอไว้ก่อนที่เราจะกดโควต้าเรียบร้อย หนังสือรับรองการเงินจากธนาคารพาณิชย์อันนี้ไม่ใช่ statement นะคะ เป็นหนังสือรับรองการเงินนะคะ แล้วก็ห้าเป็นหลักฐานเกี่ยวกับทักษะทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของบีก็จะผลสอบ พี ที อี นะคะบินก็แนบไป แล้วก็หกจะเป็นสำเนาปริญญาบัตรหนึ่งฉบับนะคะสำเนาปริญญาบัตรก็คือใบปริญญาที่เราไปรับเวลาเราเวลาเรารับปริญญาที่เราถ่ายรูปอะก็คืออันนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าใบจบชั่วคราวไม่ใช่นะต้องเป็นใบปริญญาบัตรนะคะ แล้วก็เจ็ดจะเป็นหนังสือบันทึกข้อตกลง ก็คือที่เราปริ้นออกมาเหมือนกัน จากที่เรากดได้ที่มันจะให้ปริ้นสองอันอะอันนี้คือไปบันทึกข้อตกลงนะคะ ใบบันทึกข้อตกลงอันนี้เราสามารถใช้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่เป็นผู้รับรองบันทึกข้อตกลงได้นะคะ ถ้าเราใช้ใครเป็นผู้รับรองบันทึกข้อตกลง เราต้องแนบสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับรองไปด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ แปดเป็นบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยของของผู้รับรองนะคะ ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนที่บีพูดไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะเก้าจะเป็นแผนการเดินทางโดยสังเขป แผนการเดินทางอันนี้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แต่บีมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษไปเลย เพราะว่าเวลาเรายื่นวีซ่าบีมแนบแผนการเดินทางไปด้วย แต่เขาไม่ได้ require หรอกแต่บีมแนบไปด้วยนะคะ เพื่อที่แบบว่าเพื่อความ make sure นะคะ ว่าเราจะแบบได้วีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแผนการเดินทางคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเขียนได้เลยว่าเรา plan ที่จะไปที่เมืองไหนก่อนนะคะ ไปถึงแล้วจะต้องการที่จะทำอะไร จะไปทำงานกี่เดือน แล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็จะไปที่เมืองไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็สาธยายไปนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนแผนการท่องเที่ยวอันนี้เดี๋ยวบีมจะแนบลิงก์ไว้ที่ description box ที่มีคนเคยพูดถึงไปแล้วนะคะ หรือว่าบีมอาจจะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะคะ แล้วก็ จบแล้วค่ะก็คือแค่นี้ทั้งหมดมี เก้า ข้อนะคะ ในปีของบีมนะคะ สองพันยี่สิบสอง รอบเก็บตกก็จะประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็จะไม่ค่อยหนีกันไป มันก็จะประมาณนี้หมดเลย แล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบนะคะ เอกสารทุกใบเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ ทุกคนในปีของบีมเอกสารอันนี้บีมแนบส่งไปใน Google Drive นะคะเอ่อแล้วแต่ว่าปีของเพื่อนๆจะให้ส่ง Google Drive ไปด้วยหรือว่าส่งจดหมายไปด้วย แต่บีมว่าหลังๆเขาน่าจะส่ง Google Drive ไปหมดเลยนะคะแล้วก็แนบเรียงเอกสารให้เรียบร้อยเซ็นสำเนาถูกต้องส่ง Google Drive วันที่เขา require ให้ส่งเอกสารนะคะ ส่งไปให้เรียบร้อยปุ๊บก็รอดยประกาศผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะ ได้ใบรับรอง ก็คือเขาจะไปตรวจเอกสารเราคร่าวๆก่อนแล้วเราก็จะได้ใบรับรองจากดยนะคะ ใครที่มั่นใจว่าเอกสารเราถูกไม่มีอันไหนที่แบบว่าไม่ไม่ตรงตามเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ ก็จะได้ใบรับรองมาอยู่แล้วรายละเอียดนะคะ ไปดูได้ที่จดหมายของดยนะคะเขาก็จะเขียนวงเล็บมากมายว่าแบบว่าเอกสารนี้ต้องห้ามเกินวันที่เท่าไหร่ก็ไปดูรายละเอียดกันเอาเองนะคะ ทุกคนทีนี้หลังจากที่เราได้ใบตอบรับจากดยมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะถึงในขั้นตอนการยื่นวีซ่าแล้วค่ะทุกคนในการยื่นวีซ่านะคะเขาก็จะเขาก็จะเขียนมาเลยในหนังสือจดหมายของดยว่าเราห้ามยื่นวีซ่าหลังจากวันที่เท่าไหร่ อันนี้ดูให้ดีนะคะ อันนี้แล้วแต่จดหมายที่เราจะได้รับจากดยเลยนะคะ จดหมายอันนี้นะคะ เราสามารถไปรับด้วยตัวเองได้ที่ตึก ตึกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าตอนบีมอะบีมเอ่อจ้างให้เขาไปรับก็คือจะมีคนที่รับจ้างให้ไปรับจดหมายแทน เราก็เซ็นมอบอำนาจไปแล้วก็ให้เขาไปรับแทนนะคะ ในการมอบอำนาจก็จะมีฟอร์มที่จะไปรับจดหมาย แล้วก็เป็นหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเรานะคะ เขียนไปแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเขาด้วยนะคะ ก็นั่นแหละก็คือมอบอำนาจไปรับจดหมายอันนั้นมาทีนี้บีมจะมาพูดถึงขั้นตอนการยื่นวีซ่าแล้วนะคะ มันจะมี checklist ของการยื่นวีซ่าอยู่อันนี้นะคะ นี่คือบีมจะปริ้นออกมาเลยนะคะ เพราะบีมกลัวพลาด แต่ว่าใครอยากไปดู ตาม checklist ของบีมอันนี้เดี๋ยวบีมจะแนบไว้ให้ที่ description box นะคะเพื่อนๆไปดูรายละเอียดกันได้ แล้วก็จะได้ดูแบบชัดเจนกันด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ทีนี้บีมจะมาสรุปให้คร่าวๆนะคะใน list คือจะบอกว่าในขั้นตอนการยื่นวีซ่านะคะ เราจะใช้เว็บไซต์ของ immigration ของออสเตรเลียนะคะบีมก็จะแนบไว้ให้ description box อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ คลิปที่แล้วบีมก็แนบให้แล้วเดี๋ยวคลิปนี้บีมจะแนบให้อีกก็คือเป็นลิงก์ที่ใช้ในการยื่นวีซ่า และบีมก็จะแนบลิงก์ในการที่สอนกรอกรายละเอียดในการยื่นวีซ่าด้วยนะคะ เราสามารถกรอกตามเขาได้หมดเลย ในการยื่นวีซ่านี้นะคะ มันจะมีรายละเอียดให้เราติ๊กให้เรากรอกไปประมาณแบบสิบกว่าหน้า เราสามารถคัดลอกตามเว็บที่เขา ทำตัวอย่างขึ้นมาได้เลย เขาจะแปลให้เราแล้วเราสามารถติ๊กตามนั้นได้เลยนะคะ เพื่อนๆไปดูรายละเอียดในใน description box นะ ในคลิปนี้บินจะพูดถึงเรื่องเอกสาร คือพอเรากรอกมาหมดทุกอย่างแล้วตามที่เขาบอกก็ประมาณ สิบ กว่าหน้านั้นนะนะ หน้าสุดท้ายเขาจะให้เป็นหน้าแนบเอกสาร หน้าแนบเอกสารมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวบีมจะขึ้นไว้ให้นี่ก็จะปริ้นออกมาเลยหน้าแนบเอกสารที่เขา require หลักๆนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เขียนว่าเป็น travel document travel document อันนี้ก็คือเป็น passport นะคะ passport เราถ่ายจากสแกนจาก passport ตัวจริงของเราเลย ใครมี passport สองเล่มก็คือสแกนไปทั้ง สอง เล่มก็คือเอาทุกหน้านะคะ ของบีมมี สอง เล่มมันก็จะสแกนตั้งแต่เล่มที่เคยหมดอายุไปแล้วก็คือสแกนหน้าแรก สแกนทุกหน้าที่เราเคยไปเที่ยวเลย แล้วก็เล่มที่สองเราเราก็สแกนหน้าแรกต่อไปเลย แล้วก็สแกนทุกหน้าที่เราเคยไปเที่ยว อันนี้ไม่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องนะคะก็คือสแกนแล้วก็เป็นไฟล์หนึ่งไปเลย เป็นไฟล์ travel document นะคะ ไฟล์ที่ สอง จะเป็น photograph photograph อันนี้ก็คือเป็นภาพที่ทางสถานทูตเขากำหนดนะคะ ก็คือเป็นภาพของวีซ่าออสเตรเลีย ก็คือเราสามารถไปที่ร้านถ่ายรูปนะคะ แล้วก็บอกเขาเลยว่าถ่ายวีซ่าออสเตรเลียเขาก็จะรู้เลยว่าต้องเป็นขนาดเท่าไหร่ แล้วก็background สีขาว แล้วก็ต้องอะไรประมาณไหนเขาก็จะรู้นะคะ ตามร้านถ่ายรูปก็ไปถ่ายที่ร้านไปเลยนะคะ ก็แนบภาพไป อันที่ สาม ก็คือ evidence of fund for stay in Australia and departure อันนี้จะเป็น evidence อันนี้ก็คือจะเป็น statement แล้วก็จะเป็นหนังสือสปอนเซอร์ ขั้นตอนนี้เอกสารอันนี้สำคัญมากเลยนะคะทุกคน เราจะแนบเอกสารอันนี้บิมจะแนบไปแบบเยอะนิดนึงนะคะ จะเป็นเอกสารทางการเงินสำหรับการอยู่อาศัยและการเดินทางในออสเตรเลีย บิมก็จะเขียนเป็นเอกสารที่สปอนเซอร์ตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นเอกสารที่พี่สาวจะสปอนเซอร์เราอีกทีนึงบิมเขียนเป็นสอง สองจดหมาย เพราะว่าบีมไม่มั่นใจ เพราะว่าบีมเพิ่งมีเงิน ห้าพัน เอ ยู ดี เข้ามาประมาณไม่เกิน สาม เดือน มันก็ยังไม่ถึง หก เดือนเลย มันดูแบบเข้ามาอยู่ในบัญชีแบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ย บีมก็เลยกลัวบีมจะไม่ผ่าน บีมก็เลยเขียนไป สอง ฉบับ ฉบับแรกเขียนสปอนเซอร์ตัวเองนะคะ ก็เขียนเขียนว่าดิฉันนางสาวตึ๊ดๆๆแล้วก็พี่สาวของดิฉันนางสาวบลาบลาบลาโอนเงินให้ดิฉันเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เอ ยู ดี เอ่อเมื่อวันที่นี้เพื่อที่จะให้เป็น gift ในการไป travel ที่ประเทศออสเตรเลีย และบิมก็แนบตัวสลิปวันที่ transfer money นะคะ ก็คือแสนห้าพันบาทนั่นแหละเข้ามาในบัญชีแล้วก็แนบ หน้าบัญชี book bank ของบีมที่ได้รับเงินอันนั้น แล้วก็แนบบัญชี book bank ของพี่สาวที่โอนอันนั้นมาให้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งจดหมายที่บีมเขียนไปทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวบีมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ description box เหมือนกันเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมาย แล้วก็ต่อเลยนะคะ เป็นเป็นจดหมายอันที่สองบีมเขียนว่านางสาว ที่เป็นชื่อพี่บีมจาริยาเอ่อจะเป็นสปอนเซอร์ให้นางสาว tidarats ช่วงแรก ๆ ที่ tidarats ไปอยู่ออสเตรเลีย เป็นสปอนเซอร์ support ในเรื่องด้านการเงินให้นางสาว tidarats เป็นเป็นช่วงแรก ๆ อะไรประมาณนี้เนาะรับรองโดยชื่อพี่สาวแล้วก็ให้เขาเซ็นจริงนะคะ แล้วเดี๋ยวบีมก็จะสแกน ในอันนั้นบีมจะแนบเป็นตัว statement ของบัญชีธนาคารที่พี่สาวยื่นเป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะคะ ก็คือเป็น statement ย้อนหลัง หก เดือน เป็นหนังสือรับรองการทำงานของคนที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็เป็นสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านภาษาอังกฤษของคนที่เป็นสปอนเซอร์เรานะคะ ทั้งหมดมินก็จะแนบไปประมาณแบบ สิบ สิบ หน้าได้มั้งไฟล์เฉพาะไฟล์ evidence of fund for staying in Australia and departure เนี่ยบิมแนบไปเยอะมากก็คือแนบไปจดหมายไป สอง ฉบับ รายละเอียดเพิ่มเติมในการเขียนจดหมายเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ description box นะคะ เดี๋ยวแนบตัวอย่างไว้ให้ แต่คือถ้าใครมีเงินนอนในบัญชีไม่นานเหมือนบีมก็แนะนำให้ทำเป็น สอง อย่างทั้ง สอง อย่างไปเลยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ชัวร์ๆเนาะแล้วทีนี้ข้อที่ สี่ จะเป็น evidence of home government support อันนี้จะเป็นจดหมายจากดยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเราก็สแกนจดหมายจากดยที่เราไปรับมาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ที่ ห้า จะเป็น language ability อันนี้จะเป็นหนังสือทักษะภาษาอังกฤษก็คือ พี ที อี อันนี้ก็สแกนไปเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น qualification อันนี้จะเป็นหลักฐานวุฒิการศึกษา ก็คือจะเป็นตัวปริญญาบัตร อันนี้ไปจ้างแปลนะคะ ก็คือต้องไปจ้างแปลกับสถาบันที่สามารถเซ็นรับรองให้เราได้นะคะ ว่าสถาบันที่ที่รับแปลแบบเอกสารราชการอะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อนๆ คนไหนได้ปริญญาบัตรเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถสแกนแล้วก็แนบไปเลยนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเอกสารที่ทางสถานทูตต้องการมีแค่ หก หัวข้อนี้เท่านั้นนะคะไอ้อื่นคือเราสามารถแนบเป็น other files ได้นะคะ เพื่อความแบบแอปเพื่อความแบบ proof ว่าเราแบบเออพร้อมที่จะเดินทางจริง ๆนะคะ เอกสารทุกใบนะคะ ไม่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องนะคะ สแกนตัวจริงไปได้เลย ทีนี้มาในส่วนของ other เอกสารนะคะ ในส่วนของ other อันนี้บีมก็จะแนบตัวแผนการเดินทางเพิ่มขึ้นไปนะคะ แผนการเดินทางที่เป็นภาษาอังกฤษบีมก็จะแนบเพิ่มขึ้นไป แล้วก็เป็นตัวใครที่เป็นผู้ชายนะคะสำหรับผู้ชายสามารถต้องแนบตัวเรียนเอ่อรอดออะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ เออถ้าเป็นเอกสารสำหรับผู้ชายนี่บีมไม่แม่นเลยเพราะบีมไม่ได้ศึกษามาเลย เพื่อนๆสามารถไปหาดูรายละเอียดใน Google หรือว่าไปถามเพื่อนๆในกลุ่มที่เขากดได้ในรอบเดียวกันดูนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะบีมก็แนบแค่นี้เลย แต่ว่านั่นแหละไอตัวที่มันเป็นเอกสารสปอน sponsor support อะบีมแนบไปเยอะนิดนึงก็คือกลัวว่ามันจะหลุดตรงนี้ก็คือต้องแนบตรงนี้ไปเยอะนิดนึงนะคะ ทีนี้จะมาบอกถึงเรื่องเอกสารสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเป็นภาษาอังกฤษ สามารถไปคัดได้ที่อำเภอหรือว่าไปไปคัดได้ที่อำเภอนั่นแหละไปบอกเขาว่ามาขอคัดสำเนาสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนเป็นภาษาอังกฤษจ่ายแค่ประมาณ สามสิบ บาท ไม่ต้องไปจ้างแปลนะ ถ้าไปจ้างแปลก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย แต่ว่าก็ไม่ต้องรอไปรอคิวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะเอกสารก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไร พอเราแนบเอกสารครบตามที่ที่ได้บอกไปแล้วนะคะ อันนี้เราสามารถเอ่อกด กดกดยืนยัน confirm พอกด confirm ปุ๊บเขาจะให้เราไปที่หน้าจ่ายเงิน ก็จะจ่ายเงินตัดจากบัตรเครดิตก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ก็เลยจ่ายเงิน พอจ่ายเงินไปปุ๊บนะคะ ทีนี้มันจะเด้งตัวเป็นอีเมลให้ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็เป็นอีเมลให้ไปทำสแกนลายนิ้วมือก็คือ biometric นะคะ มาสองอีเมล เราก็ไปปริ้นเอกสารตรวจสุขภาพแล้วก็เอกสาร biometric ที่สถานทูตส่งมาให้นะคะปริ้นมาเลยนะคะทั้งสองใบบีมไม่แน่ใจว่าใช้อิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมในการไปยื่นเวลาเราไปตรวจสุขภาพไปทำสแกนลายมือแต่เขาบอกว่าได้กันแต่บีมปริ้นออกมานะคะ เพื่อความชัวร์ก็ปริ้นมาเลยนะคะสองใบ ทีนี้มาในส่วนของการ ตรวจสุขภาพก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ซับซ้อนในการตรวจสุขภาพนะคะ ทุกคน สามารถไปดูลิงก์ที่ที่สามารถตรวจสุขภาพแล้วก็ลิงก์กับสถานทูตออสเตรเลียของจังหวัดนั้นๆได้เลยนะคะ ถ้าของบีมส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีโรงพยาบาลเดียวก็คือกรุงเทพภูเก็ต ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็จะมีหลายโรงพยาบาลหน่อยนะคะ ก็สามารถโทรไปนัดกับโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าว่าจะไปตรวจสุขภาพเพื่อที่จะยื่นวีซ่าออสเตรเลียเขาก็จะนัดวันเวลาอะไร นั่นเองไปกันเองก็ถามรายละเอียดเขาว่าต้องอะไรบ้างแต่บีมถามมาเผื่อเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็คือว่าดื่มกาแฟไม่ต้องอดอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติอย่างเดียวก็คือสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะคะ ต้องให้ประจำเดือนหมดก่อนเจ็ดวันถึงจะไปตรวจสุขภาพได้นะคะ แค่นั้นเลยอย่างอื่นไม่ต้องเป็นห่วงก็คือสามารถไปตรวจได้เพราะว่าหลักๆเขาดูฉี่เรานะคะ แล้วก็ ปอดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือ เพื่อนๆต้องไปจองคิวสแกนในลายนิ้วมือก่อนในเว็บไซต์ของ vfs เดี๋ยวบีมจะแนบไว้ให้ใน description box นะคะ ไป กดคลิกแล้วก็จอง คิวไปทำสแกนลายนิ้วมือ ในการสแกนลายนิ้วมือนี้ห้ามเกิน สิบสี่ วันหลังจากที่กดจ่ายเงินไป submit จ่ายเงินน่ะก็คือห้ามเกิน สิบสี่ วันนะคะ ก็เลยต้องภายใน สิบสี่ วันก็คือภายใน สอง อาทิตย์ ตอนนั้นของบีมประมาณ สิบ วัน เพราะว่าบีมต้องบินไปทำที่กรุงเทพ เพราะว่าศูนย์ในการทำ vfs มีที่กรุงเทพแล้วก็ที่เชียงใหม่แค่ สอง ที่นะคะ ในการสแกนทำ vfs นะคะพกเงินสดไปประมาณ แปดร้อย นะคะ เพราะว่าค่าดำเนินการประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท แล้วก็เอ่อก็จองคิวแล้วก็ไปตามนัดหมายแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปก่อนเวลาเยอะ แล้วก็อย่าไปสาย ก็คือไปก่อนเวลาได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปก่อนเวลาเยอะยังไงก็ต้องรอให้ถึงใกล้ถึงเวลาเขาถึงจะให้เราขึ้นลิฟต์ไปที่ บริเวณทำ vfs นะคะ ของออสเตรเลียจะอยู่ที่ตึก Trendy ชั้น ยี่สิบสาม นะคะ ใครที่ไปทำที่กรุงเทพ ไปถึงก็ไปถาม reception หรือไปถามรปภที่ตึก Trendy ได้เลยนะคะ เขาจะพาเราไปขึ้นลิฟต์ตัวที่จะไปทำ vfs ของประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเตรียมตัวไปก็คือต้องเตรียมเอกสารที่เราปริ้นออกมา แล้วก็เงินสด แล้วก็พาสปอร์ตแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็นิ้วมืออย่าให้เป็นแผลโดนอะไรบาดเด็ดขาดนะคะ ก็คือรักษานิ้วไว้ให้ดีๆนะคะ วันนั้นเพราะว่าถ้านิ้วมือเป็นแผลอะไรเงี้ยมันจะสแกนไม่ได้ มันก็ต้องรอแผลหายอะไรอีก เดี๋ยวมันเลยวันที่ ทางสถานทูตกำหนดเดี๋ยวมันจะแบบเออหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากทำเรียบร้อยแล้วตรวจ vfs แล้วก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะส่งผลทั้งหมดไปที่สถานทูตเองเราไม่ต้องทำอะไรเลยหลังจากนั้นเราก็แค่รอแต่บีมกลับมากด confirm เข้าไปที่เว็บที่เรายื่นวีซ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะมันจะมีกลุ่มปุ่มให้เรากด confirm บีมก็กด confirm เพื่อที่จะบอกว่าโอเคฉันทำทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฉันก็กด confirm ไปแต่บีมได้ยินมาว่าบางคนไม่ได้กด confirm ก็ ผ่านเหมือนกันนะคะถ้าไม่มีอะไรแบบว่า ข้อมูลอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยพอกด confirm ไปรอไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่เกินของของบีมมันช้านิดนึงตอนนั้นพอบีมไปทำติดวันหยุดก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็จะมีอีเมลเด้งออกมาจากสถานทูตนะคะว่า grant คุณ grant แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าเราอะ grant วันที่เท่าไหร่แล้วก็วีซ่าเราหมดอายุวันที่เท่าไหร่มันจะนับไปหนึ่งปีหลังจากวันที่เรา grant วันหมดอายุหมายความว่าถ้าคุณบินไปวันที่เท่าไหร่ก็ได้ก่อนวันหมดอายุแล้วพอไปถึงที่ประเทศนั้นอะมันจะนับวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งของการ ใช้วีซ่าวีซ่าเราจะเริ่มนับหนึ่งวันนั้นก็คือวีซ่ามีอายุไปอีกหนึ่งปีประมาณนี้เนาะก็จบแล้วค่ะขั้นตอนการยื่นเอกสารวีซ่ามันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคนไม่ต้องจ้างก็ได้ทำเองก็ได้แต่เราต้องเตรียมเอกสารให้ครบแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็แค่นี้แหละค่ะต่อไปนะคะมันจะมีในการเก็บชั่วโมงการทำงานที่จะยื่นปีที่สองปีที่สามสำหรับคนที่อยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปหน้านะคะว่ามันอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันเพราะว่าบีม plan ที่จะเก็บต่อชั่วโมงต่อวีซ่าปีที่สองเลยนะคะเดี๋ยวบีมจะมาแชร์รายละเอียดกับเพื่อนๆเป็นในคลิปถัดไปนะคะทุกคนวันนี้บีมไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็ทุกคนยื่นวีซ่ากัน grant กันทุกคนเลยนะคะใครที่มาดูคลิปนี้บ๊ายบายนะคะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ